สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสะบัดแปรง จากแบบนี้ให้เป็นแบบนี้
Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better,
หลังจากดู MV นะคะก็คือกรี๊ดเจนนี่มากนัทก็เลยตัดสินใจนะคะว่าเราจะมาสะบัดแปรงแต่งหน้าเป็นเจนนี่นะคะตาม MV Ice Cream นะเชื่อว่าหลายคนก็คงชอบลุคนี้เหมือนกันนะคะผมถ้าใครใจตรงกันฝากกดไลค์คลิปนี้ไว้หน่อย บอกเลยว่าลุคนี้ไม่ยากมากนะคิดว่าทุกคนน่าจะแต่งตามได้ ถ้าพร้อมกันแล้วกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วไปแต่งหน้ากันค่ะ ชุดก็คือเอาเท่าที่ได้นะคะผมคล้ายๆแล้วกันเนาะลุคนี้ก็จะเป็นแบบเสื้อไหมพรมสีชมพูนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้นิดนึง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่คอนแทคเลนส์กันนะคะผมอย่างแรกเลยของลุคนี้เนี่ยของเจนนี่บอกเลยว่าสีคอนแทคเลนส์เขาออกแบบเทาๆ
ว่า ฟ้า
อ่ะ
อมฟ้าเล
เออฟ้าๆเทาๆไหมแต่ต้องบอกว่าลุคที่นัทกรี๊ดสุดก็ต้องเป็นลุคที่นัทแต่งตามนี่แหละสวยมาก
ย สวยมากจริตแบบ
ท่านี้เลย ice-cream วันนี้นะก็พยายามหาคอนแทคเลนส์ที่มันใกล้ละกันเนาะของเจนนี่จะแบบเทากว่านี้ไหมวันนี้เราจะใช้เป็น
ด้วย
cushion ในการลงเพราะว่าดูจากลุคแล้วต้องบอกเลยว่าลุคนี้คือเป็นผิวแบบ ผิวแล้วตาเบาปากเบานะคะแล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเราจะต้องมาเปลี่ยนสีคิ้วเป็นสีอมม่วงกันด้วยแต่จะบอกว่าพอตั้งใจดู
นะฮะ
MV เพิ่งรู้ว่า
ว่า
เขาไม่ได้เจอกันแต่เขาทำ MV ร่วมกันอ่ะมันเลิศนะถ้าพูดถึงเนื้อเพลงอ่ะน่ารักมากเป็น
เออ
feel แบบใสๆแบ๊วๆแต่ถ้าเกิดว่าแปลแล้วอ่ะบางท่อนแอบแซบเอาล่ะเดี๋ยวเราต้อง drop สีคิ้วกันด้วยนะคะผมลุคนี้จริงๆไม่ยากมากนะเชื่อว่าทุกคนแต่งตามได้ก็คือเอา
นะฮะ
cushion อ่ะลงให้ผิวมันใสๆลง cushion เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมา drop สีคิ้วกันนิดนึงด้วยคอนซีลเลอร์แต่อย่า drop เยอะเกินนะมันจะเหมือนบวชก็คือเอา
เออ
spoolie เนี่ยนะคะเกี่ยไปบนรองพื้นหรือว่าคอนซีลเลอร์ก็ได้แล้วเราก็เอาไปป้ายบนขนคิ้วแต่สำหรับคนที่ขนคิ้วไม่ได้เข้มแบบนัทอ่ะก็ลงสีม่วงไปได้เลยคือปกติเราลงคิ้วเนี่ยเป็นสีน้ำตาลสีดำใช่ไหมด้วยอายแชโดว์ของคิ้วเนาะเดี๋ยวเราก็เอาสีม่วงอ่ะมาลงซึ่งทรงคิ้วของเจนนี่ก็จะเป็นแบบตรงๆเป็น feel เกาหลีนะคะมีแบบยกขึ้นนิดหน่อยอ่ะเห็นไหมว่าสีคิ้วมันจะมีความ
drop ลง
อ่อนลงนี่
ค่ะ นะฮะ
เรา drop สีคิ้วเสร็จแล้วยังไม่จบนะแล้วเราก็หาแปรงที่เอาไว้เขียนคิ้วคล้ายๆหัวแบบเนี้ยก็คือเอาไว้เขียนคิ้วเราก็จะมาเริ่มลงสีกันนะเอาสีนี้ลงเลยนะ ก็คือ ทาดา
โอเคเดี๋ยวเจอเลย
นี่เอาจริง lisa เด่นมากอ่ะพูดตรงๆเด่นมากแบบ
ลิซ่าเด่นมาก lisa เด่นมาก
โดยเฉพาะท่อนแรปคือเท่มากสีคิ้วที่นัทลงอยู่เนี่ยมันคือ purple หรือ violet นะ
อันนี้คือสีอันนี้มันเป็นสีชมพูนะหนูว่ามันไม่ได้เป็นสีม่วงมีไปในโทนชมพูมากกว่า
อ่ะ สีคิ้วเปลี่ยนแล้วนี่
Take a lick, but it's too cold to bite me.
เราจะลงผิวแบบนิดๆเกลี่ยๆให้หน้าไม่เปียกเกินนิดๆเบาๆนิดเดียวแบบสะกิดเงี้ย เราไม่ได้ตั้งใจลงแป้งให้มันผิวเป็นแป้งนะ
ให้แมท
finish แป้งไว้นิดหนึ่งคิ้วเสร็จแล้วเอาเท่าที่ได้เพราะว่าอะไรไหมเราไม่จำเป็นต้อง detail เยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีหน้าม้าปิดลงมาดูจากรูปในโปสเตอร์อะเหมือนเจนนี่แทบจะไม่ได้ไล่ดั้งเลยจมูกเขาสวยอยู่แล้วแต่ว่าของเราอะไม่ค่อยมีดังนั้นเราก็จะต้องไล่ดั้งนิดนึงคือเวลาเราแต่งหน้าตามลุคนั้นลุคนี้อะมันก็จะไม่เหมือน 100% หรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องอิงจากเบ้าหน้าเราด้วยว่า
อะไรแบบนั้น
เรารอดตรงไหนเราไม่รอดตรงไหนนะฮะลุคเนี้ยเขาจะไม่ได้ตัดปลาย tip nose ดังนั้นเราก็จะไม่ได้ไล่ดั้งตรงปลาย tip nose แล้วแก้มนะ
ใช่เกาหลี มากเลยอะ
จะบอกว่าคนเกาหลีอะจริงๆเขา shading ด้วยแต่ว่าจะเบามากอย่างอันนี้นะใช้เป็นแป้งสีเข้มนะคะในการมาเฉด แต่อย่าให้มันเข้มนะเพราะว่าพวกนางจะ shading ให้เหมือนกับไม่ได้เฉดอะนึกออกปะเงาเงามิติมิติบนหน้าขึ้นมานิดหน่อยเงาเงานิดเดียวเราจะไม่แบบเข้มแบบปึ๊บว่า shading ไม่เราจะเป็นแค่ shading แบบนี้เบาๆเสร็จปุ๊บเราก็จะมาปัดแก้มกันนิดหนึ่งนะคะผมแล้วก็จะบอกว่าแก้มลุคนี้ของเจนนี่ไม่ได้ปัดหน้าแก้มนะปัดเหนือ shading เราทำการบ้านมาแล้วแล้วสีก็จะเป็นสีแค่แบบระเรื่อระเรื่อขึ้นมานี่ แบบนี้สีตานะคะวันนี้เราจะลงแค่2สีเองประมาณนี้นะคะผมลุคตาของเจนนี่เนี่ยเขาเหมือนจะลงสีตาบริเวณหัวตากับหางตาแค่นี้เขาจะเหมือนกับว่าเน้นบริเวณน่ะเห็นปะหัวตาจะเข้มๆแล้วตรงกลางตาจะสว่างแล้วก็หางตาก็เข้มๆอ่ะเราก็จะตามรอยน้องไปไหนใครชอบอะไรยังไงใน MV Ice-cream อีกเมาส์มอยเข้ามานะจ๊ะเราก็ลงสีน่ะบริเวณนี้ก่อนเห็นไหมหัวตาเอาสีเข้มเนี้ยลง แต่อย่าลากไปถึงกลางตานะเพราะว่าตรงกลางตาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเป็นสีสว่างละ เราจะเว้นตรงกลางตาเอาไว้นะ หางตาก็ลงสีหัวตาก็ลงสี แบบนี้เห็นไหมแล้วลุคตาแบบนี้จะทำให้ตาดูมีลูกเล่นขึ้นด้วยนะคือการที่เว้นตรงกลางเอาไว้ inliner ข้างบนเนี่ยเป็นสีดำทั้งหมดอ่ะ inliner สีดำแบบนี้แบบเป็น
แต่ว่า
makeup แบบเกาหลีสไตล์มาก เอาละเวลาที่เราใส่คอนแทคเลนส์ไปแล้วนะคะบางทีเวลาเรากรีด inliner ระวังมันไปโดนบนคอนแทคเลนส์นะเอากระจกไว้ข้างล่างแล้วเราก็เหลือกตามองไปในกระจกแบบนี้ จะเขียนได้ง่ายมากเพราะถ้าเรากระจกไว้แบบนี้เราเขียนเงี้ยจะยากต้องเอาไว้อย่างนี้ เห็นไหมว่าพอเส้นขอบตาดำมันชัดขึ้นมันก็จะตาดูโตขึ้นเราก็จะมาลากสีตาบนกันอีกนิดนะคะ ไม่ยากลุคเนี้ยแต่งตามกันได้ง่ายๆไม่ได้แฟนตาซีจ๋ามากเห็นไหมว่ามันก็จะเน้นหัวตากับหางตานิดนึงนะนายก็จะเอาอินไลเนอร์สีน้ำตาลแบบนี้นะคะฮาดา
อ่า
มากรีดบริเวณหัวตาจิกออกมาหน่อยๆเวลาจะกรีดอายไลเนอร์นะโดยส่วนตัวนะชอบที่จะดัดขนตาก่อนเพราะว่าเวลาที่นะกรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้วแล้วนะค่อยมาดัดอะบางทีที่ดัดขนตามันชอบไปโดนอายไลเนอร์แล้วอายไลเนอร์มันก็หลุดออกมาแล้วเราก็ต้องกรีดใหม่อีกทีนึงนึกออกปะเอาล่ะนี่ทาดา แบบนี้เดี๋ยวเราจะกรีดอายไลเนอร์สีน้ำตาลก่อนนะฮะเส้น liner จะไม่ใหญ่นะคะจากที่ดูรูปที่น้องฟุกกะลอนส่งมาเมื่อกี้คือเส้น liner มันจะเป็น liner แบบนี้นะมันจะไม่ใช่ liner ที่แบบตรงวุบนะมันเป็น liner ที่มีความแบบกระดกขึ้นนิดนึงอะ อุ้ยขนตาบางมากแต่ถามว่ากระเทยจะติดขนตาบางขนาดนี้ได้หรอเพราะบางขนาดแบบปัดมาสคาร่าเองอะดังนั้นเราก็จะต้องติดขนตาเพิ่มตาล่างนะจะเพิ่มกิมมิคด้วยการเอาดินสอเขียนนะคะที่เป็นสีแบบ highlighter แบบนี้นะฮะมาลงบริเวณกลางตาเพื่อให้ตามันดูสว่างขึ้นนั่นเองค่ะ คือมันจะไม่ค่อยชัดมากแต่ว่ามันจะดูออกว่าอุ๊ยตามันมีแบบไฮไล
เด่นชัวร์
ท์ขึ้นมานิดนึงไฮไลท์เล็กๆอยู่บริเวณกลางตาตรงนี้แต่ถ้ายังไม่ชัดพอเราก็เอาแปรงเล็กๆนี่นะคะกับสีสว่าง
อ่า
ลงไป
ให้มันชัดขึ้นอีกนะฮะ
Chillin', chillin', ice cream, chillin', ice cream, chillin', chillin', ice.
เรามาติดขนตากันดีกว่านะคะโอ้ฉันรู้สึกว่าหัวตามันเป็นดอกไม้เว้ย
เออ ดอกไม้เลยเหรอ
ขนตานะคะจริงๆต้องบอกก่อนว่าเจนนี่คือเหมือนไม่ได้ติดอ่ะคือถ้าติดก็คือเป็นรุ่นบางมากอะแต่เราติดหนาหน่อยแล้วเราสวยเราก็ติดตามที่เราเอาเราสวยละกันขอปัดขนตาล่างนิดหน่อยแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเจนนี่แทบจะเหมือนกับไม่ได้ปัดเลยแต่เช่นเคยเราไม่ได้สวยเท่าเจนนี่เราก็เลยต้องปัดเพิ่มนิดนึงนะคะเราจะปัดให้มันแค่แบบไม่โล้นนะฮะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนเจนนี่ตาดา แล้วเราก็จะจริงๆเจนนี่เขาไม่ได้ปัดไฮไลท์หรอกแต่เราอยากปัด <laughs> นั่นมีไฮไลท์สีชมพูด้วยนะคะจะไม่ปัดเยอะเกินเอาแค่แบบเป็นกิมมิค นี่ ลงบริเวณโหนกแก้มหน้าผากนิดนึงปลายจมูกกุ๊กกุ๊กไอ อ่ะงั้นเราก็จะลงสังเกตนะเอากาวอะแต้ม อย่ารีบแต้มเลยและหนึ่งอย่างที่ต้องระวังก็คือกากเพชรแบบนี้มันเล็กมากระวังมันจะเข้าตานะคะมันจะไปบาดกับคอนแทคเลนส์
ค่ะ จุ่มโบ๊ะลงไป
แอบแอบเล็กๆน่ารักน่ารัก แอบแอบเล็กๆนี่ เหลือปากมากสีปากวันนี้เราจะใช้ 2สีด้วยกัน
อย่าลืม อย่าลืมอะไรรู้ไหม detail หน้าน้องไฟ
ไฟ ฝั่งไหนนะไหนบอกหน่อยว่าฝ่ายเจนนี่อยู่ฝั่งไหนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาซ้ายนัดกับขวานะไม่ใช่ซ้ายคุณผู้ชมนะ
ซ้าย อยู่ใต้ท้องคิ้วฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา นี่ มันก็เลยเป็นแบบกิมมิคที่ทำให้คนหยุดมองตานางไม่ได้เนาะเพราะว่านางมีอะไรอย่างเงี้ยปากเราจะใช้2สีนะคะสำหรับวันนี้เนาะก็คือเป็นสีที่ออกชมพูนิดนึงนะคะผมแบบนี้ทาดาและเราก็จะใช้เป็นสีส้มอมแดงนะคะในการ ombre ข้างในอ่ะเราลงสีนี้ก่อน
อ่า
ซึ่งเราก็จะลงแบบเบลอๆขอบปากอยู่ดีนะคะ ปากลุคนี้จะเป็นแบบเบลอๆออกมานะเบิร์นๆนิดนึง เป็นแบบ matte ไม่ gloss ด้วยเนาะ
อ้าว
เราเอาแปรงอ่ะ
สรุปฝ่ายผิดฝั่งเหรอ
อ้าวแต้มผิดฝั่งเหรอเราค่อยๆเอาแปรงอย่างเงี้ยนะคะ เบลอลิปสติกขึ้นไปเรื่อยๆ
โอเคสรุปน้องมีฝ่ายอยู่ข้างขวา
อ้าวงั้นเราต้องลบก็วิธีการลบนะคะจริงๆง่ายมากก็คือเอา cotton bud แล้วเราก็ถูออก หลุดแล้วขวาชัวร์นะไม่ใช่แต้มขวาเสร็จย้ายอีก ตาดาเสร็จแล้วเรียบร้อย
อ้าว สรุปเคยบอกว่าถูกแล้วเอายังไงกัน
ไม่งั้นแต้มสองฝั่งแล้วนะอ้าวถูกแล้ว อ่ะเราได้สีปากแรกมาแล้วนะคะก็คือเป็นสีนี้เราลงแบบเบลอๆแล้วเราก็จะเอาสีส้มแดงนะคะ
น้องฟุ๊กบอกว่าข้างซ้าย
ซ้ายหรือขวาเอาไงอะเอาไง
ฟุ๊กบอกว่าซ้ายค่ะมีคนบอกว่าขวาค่ะขวาถูกแล้ว
ฟังนะกูแต้มสองฝั่งอ่ะ ฉันมีสองฝั่งเลยตอนนี้โอเคป่ะอันนี้รูปกล้องหลังของน้องเจนนี่ซ้าย
ข้างซ้าย
อ่ะฝั่งนี้จบไม่แต้มแล้วพอทาปากข้างในเราจะได้เสร็จนี่อุ๊ยแล้ววิกเลิกขึ้นไปเรื่อยบวชแต้ม ombre ปากข้างใน แล้วเราก็เอาจะเป็น cotton bud หรือเป็นแปรงก็ได้นะคะเออฟันเลอะ
มาแบบเถียงขัดกันเลยนะบอกว่าขวา
ฮอร์โมนเหรอ
บอกว่าขวา
อ้าวกูแต้มตายแล้วนะ
โอเค
เราได้สีปากมาแล้วนะคะก็คือสีปากแบบเกาหลีมากง่ายๆเลยก็คือเอาชีเบอร์2นะคะลงทั่วปากแบบขอบเบลอแล้วเราก็เอาแม็กซ์นะคะเป็นชื่อสีว่ารุ่นนี้นะคะผมจิ้มจุ่มนี้
อะไรวะ อ่า
Stand Out นะครับจะเป็นส้มแดงแล้วเวลาเบลอออกมาเนี่ยน่ารักมากและปิดท้ายกันด้วยหน้าม้าครับมาก็ขอบคุณชุดนะคะบอกเลยว่าจากร้าน
อ๋อ
You Are What You Wear นะคะพี่พอใจคือหาให้ทางลุกเลยแล้วก็ผมวันนี้จากพี่ต่อแม่กลางออกด้วยทำเพราะว่าเราก็ชอบดูแล้วเราก็ชอบเราก็อยากแต่งตามแล้วเชื่อว่าหลายคนที่อยากแต่งตามเนี่ยก็จะได้แต่งลุคนี้ตามทาดา และหน้ามานะคะ คือมันก็ไม่ค่อยเหมือนหรอกหน้ามาเนี้ยเพราะว่านะตัดมาจากวิกแล้วก็มาแปะนะคะผมมันก็ไม่ใช่แบบหน้าผมจริงคล้ายๆเอาเท่าที่ได้แล้วกันเนาะซึ่งลุคนี้นะคะก็ต้องบอกว่าแต่งตามเนี่ยเพราะว่าชอบเจนนี่มาก feel เหมือนเวลาเราดูศิลปินเราดูหนังอินมากเราก็อยากจะแต่งตามดูนะคะแล้วหวังว่าคลิปนี้ก็จะทำให้หลายๆคนเนี่ยที่อยากจะแต่งตามเจนนี่ได้ดู detail ในการแต่งหน้าแล้วก็พอจะเป็นไปได้ในการแต่งตามเหมือนกันเนาะ และใครที่ดู MV Ice-cream แล้วนะคะ คิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยอย่างตัวนั้นเองเนี่ยคือกรี๊ดมากกับ MV นี้คือมันมีความแบบน่ารักมากแล้วก็อินเตอร์สุดๆเลยดีใจกับ Blackpink มากๆที่ได้แบบไป X กับเซเลน่าโกเมสซึ่งเป็นแบบศิลปินระดับโลกแล้ว ก็ต้องบอกเลยว่า Blackpink ตอนนี้ก็คือในมุมมองนานานะว่าขึ้นเป็นศิลปินแบบระดับโลกแล้วจริงๆ ปังมาก complete แล้วนะคะสำหรับลุคนี้เนาะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ ขอลาไปด้วยแบบการโพสแบบแซ่บๆก่อนนะคะ บ๊ายบายสะบัดแปรง
Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it better, something like a Slurpee. Snow cone chili, get it free.